สวัสดีพี่น้องมื้อนี้มาตัดหญ้าพี่น้องตัดหญ้าให้งัวกับควายพี่น้อง
เรามีเพิ่นมาตัดหญ้า ตัดหญ้าให้งัวให้ควายเพิ่นน่ะ หญ้าในสวนแม่ตะนั่นแหละพี่น้องปลูก <coughs> ตัวนี้ตัดแต่หึงนะ หากระป่งขึ้นมาใหม่ตัวอ่อนนะพี่น้อง นี่ มะม่วงกำลังเป็นพี่น้องเอ้ย มะม่วงน้อยกำลังเป็นพี่น้องเอ้ย จังหน่อยก็ได้กินสมดอกพี่น้อง มะม่วง ม่วงน้อยกำลังเป็น ม่วงน้อยพี่น้องเอ้ยกำลังเริ่มเป็นตอนนี้ พอมีตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย ตัดหญ้าให้งัวพี่น้องยามเช้า สายมาเพิ่นก็ไปโรงเรียน ตัดหญ้าให้งัวพี่น้องเอ้ยงัวเถิก งัวเถิกกับควายเถิก ตัดหญ้ายามเช้าๆพี่น้องเอ้ย นี่ก็บรรยากาศก็คือฝนสิตกนี่แหละพี่น้อง บรรยากาศครึมๆ เบิ่งคือฝนอยากตกพี่น้องเอ้ย ตัวนั้น ว่าได้ตัดผังเขตน้ำพันได้ตัดเขตนี่ตัดแล้วมันยังอ่อน ขึ้นมาใหม่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ ปลูกเพราะได้ให้งัวพี่น้องเอ้ย ว่าเนื้อที่มันบ่หลายหม่องเลี้ยงกะ ปลูกหญ้า อันนั้นพอตาเพิ่น เกยน้ำไปให้งัวพี่น้อง พอมีตัดหญ้าให้งัวยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย <coughs> ให้งัวเถิกกับควายเถิกพี่น้อง ตัดให้มันป่งขึ้นมาใหม่พี่น้องเพราะว่ามัน มันแก่เลย ตัดให้มันป่งขึ้นมาใหม่ ป่งคือซุ่มนี่แหล้วนี่พี่น้อง ป่งขึ้นมาใหม่ก็งามได้พี่น้อง มันเพราะมันสิอ่อนคันป่งขึ้นมาใหม่ มันป่งขึ้นมาใหม่มันนั่นแล้วก็ตัดอีกพี่น้องเอ้ย กะแม่ต้ากะสิลงเบิ่งทางสวนบักพริกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าไปเบิ่งว่าบักพริกมันสุกส่ำใดหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าฝนมันอยากตกแน่แล้วก็ ถ้าตัวใดหมากหมากกกมันเนาะมันสุกแม่ต้าก็สิเก็บขึ้นมาตากไว้พี่น้องเพราะว่ามันบ่ทันเป็นลาย คันคันสิเก็บขายก็มันบ่ทันเป็นลายพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเชิญชวนไปเบิ่งสวนบักพริกนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งสวนบักพริกนำแม่ต้าอยู่หน้าลุ่มเด้อพี่น้อง ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงบัสุขุสุคนสุหมองสุบอดเนาะบ่ว่าฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวแล้วก็ เอฟ ซี อันผู้ใจดี มาสุขุสุคนมื้อนี้ก็แม่ต้าก็ อัน มาอันเก็บบักพริกแล้วพี่น้องมื้อนี้เพราะว่า มันสุกแน่แหละพี่น้องมื้อนี้ก็พอๆกับสองแม่ต้าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะยามเช้าๆเพราะว่า ได้อัน เบิ่งบ่าวมิดเพิ่นตัดหญ้าแล้วก็เลยลงมาเก็บบักพริกสุกพี่น้องตัว มันเป็นก้อนนะพี่น้อง ก็บ่หลายดอกจักสิได้ซ้ำได้พี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งนำกันหน่อยหลายกะ อันมันอยากเน่าพี่น้องเอ้ยมักพริกกะ แต่ว่าเก็บไปน้ำพี่น้องตัวใดมันสุกนะ ว่ามันบ่หลายกะมันบ่ทันพอขายกะเก็บเมื่อตากพี่น้องเอ้ย เก็บนำกันนะพี่น้องเนาะเก็บบักพริกนำกันเด้อ ว่ามันสิได้ซ้ำได้พี่น้องตัวมันสุกนะ เพราะว่ามันก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้องมันเป็นใหม่ น่าก็เป็น อยากเน่าพี่น้องเอ้ยบักพริกกะ มากกมันจักสิได้สำได้แหละ ตัวมันเน่าก็มี เก็บเบิ่งพี่น้องจักสิได้หน่อยได้หลาย ต้าก็บ่เคยปลูกจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ยฮะก็สิปลูกลองเบิ่งปีนี่แหละ มันสิแน่ใดแหละแล้วมันสิได้ส่ำใด บ่เคยปลูกจักเทื่อ ลองปลูกเบิ่งพี่น้องเอ้ย ตัวเน่าก็มีพี่น้อง ขอเชิญเชิญชวนเบิ่งส้มสวนบักพริกแม่ต้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ ส้มบักพริกยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย โอ้หยากะไรพี่น้องบ่ได้เสีย ผมมีเวลาเสียหยาแล้วพี่น้องเลย เสียยังเอ็ดหยา เบิ่งน้ำกันพี่น้อง มาที่ เดี๋ยวนั้นมันก็ไล่ตั้ง
เนี่ยแต่เฮ็ดอะไรชนะ เก็บมังพริกซอยกันเด้อพี่น้อง <coughs> แม่ต้าบ่ให้แกล้งกล้อง
โอ้ ปิดแล้วก็ ลงแล้ว
เก็บไปนำ
เก็บไปนำพี่น้อง
ย่างไปนำกล้องว่าว่ากล้องสั้น
<laughs> มาญาติพี่น้องเบิ่งลายตาเนาะพี่น้อง เก็บบักพริกสุกพี่น้องเลย
กำลังเลือกหมาก
กำลังเลือกเก็บหมากหมากกกมัน บานสุกหลายดอกพี่น้อง หยาไปนำหยามัน ขึ้นหลาย
เจ็ดกว่า
เราเก็บได้จะให้เขาเบิ่ง
เจ็บจากอ่า เด้อพี่น้อง
เนาะหมากพริก เน่าน้ำกระแม่พี่น้องหมากพริกนะตายตาย สมาเป็นแนวนี้
มีแต่หมากบักใหญ่
ได้เท่านี้แหละพี่น้องพอมันเป็นใหม่พี่น้องเอ้ย หมากกกมัน แต่ว่าซุ่มเป็นน้ำลังเนี่ยค่ะ จากสีแนวใดพี่น้องสีแนวเบิดบ่เรื่องแนวใดฟังไปเบิ่ง โอ้ย ไปแนวเบิดนี่ตายพี่น้องเอ้ย แม่ตารูปเลย <coughs> เบิดหวังพี่น้อง เบิดหวังเลย
เบิ่งมักเล่นพี่น้อง
มักเล่นพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เอามาปลูก มานำขี้ฝุ่น
มักพริก มักเล่นมักเล่นมันเกิดกับ ต้นมักพริกเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ปลูกดอกมักเล่น แต่ว่ามักพริกเนี่ยโอ้ยรูปลายพี่น้องเอ้ยเน่าเน่า นี่พี่น้อง หมักพริกแม่ต้าเองพี่น้องเอ้ย ปลูกหมักพริกน้ำกระเจ้า ปีเดียวพี่น้อง กะสิบ่สมหวังบ่พี่น้องเอ้ย สิเน่าเบิดซะบ่ ปีนี้หมักพริกไผก็เน่าเพิ่นว่าพี่น้อง ชาวบ้านอาจารย์ก็แซวแซวจมหมักพริกเน่าพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดแล้วธรรมศาสตร์พี่น้อง มันเลือกบ่ได้ <coughs> ข้างในพี่น้อง ดกสมควรอยู่พี่น้องแต่ว่ามันเน่าพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นว่า ถ้าแม่นว่ามันบ่เน่านะเออ คักขนาดพี่น้องเอ้ยอันนี้มันอยากเน่าพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใด เอาหยังเด้มาสีดพี่น้องหมักพริกจักสิบ่เน่านี่ แม่ต้าก็บ่จักแนวเฮ็ดคือกันพี่น้องเอ้ย พอได้แต่ย่างเลาะเบิ่งคือกันนั่นแหล้ว เน่าหลายพี่น้องเน่าหลาย โอ้ ความดกพี่น้อง หมักพริกนี่ ความดกน่ะบ่ให้เว้าแต่ว่ามันเน่าพี่น้องเอ้ย โอ้ แม่ต้าก็บ่ได้ปลูกหน่อยปานใดได้พี่น้อง หกเจ็ดไหหน้าพอได้มันหังเน่าพี่น้องเอ้ยสิเอาหยังมาแก่บักพริกเน่านี่ อันเด้พี่น้องมาเฮานี่กะสมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะแม่ต้าขอลาเด้อพี่น้องเด้อขอฝากกดติดตามช่องแม่ต้าในเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้ขอลาพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดี มันก็เปิด